สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 986 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันเสาร์ที่ 8 มีนาคม 2568 นะครับพี่ๆครับวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วครับพี่ๆครับขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ๆครับใจร้อนไม่โทรได้เลย 0962594093 พี่ๆบอกว่าชอบเหลือเกินพี่ๆครับชอบเหลือเกินดูเบอร์โทรใกล้ๆแบบนี้นะพี่น้องบอกว่าถูกใจเลยนี่ง่ายดีครับพี่ๆครับจดได้เลยพี่ๆ 0962594093 เบอร์โทรนี้นะพี่น้องทั้งโทรทั้ง add ไลน์ก็เบอร์นี้ก็ได้ครับพี่ๆครับหรือจะ add ไลน์ง่ายๆพี่ๆแคปหน้าจอนี้ไว้ครับพี่ๆครับถ่ายรูปหน้าจอนี้ไว้พี่ๆแล้วก็สแกน QR code นี้เพื่อทำการ add ไลน์กับทางร้านได้เลยนะพี่น้องง่ายๆแบบนี้ครับพี่ๆครับฝากไว้ด้วยพี่ๆแล้วก็ลูกค้าพี่ๆลูกค้าใหม่เดี๋ยวพี่น้องไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆครับทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับลองดูครับพี่ๆชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องแจ้งน้องชายคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับ ยินดีที่จะให้บริการนะพี่เนาะนี่เลยครับพี่ๆครับนี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยพี่ๆเพราะว่ากติกาของเรานะพี่เนาะดูให้ชอบกันก่อนดูให้ใช่กันก่อนดูให้ถูกอกถูกใจแล้วค่อยปิดพระกันไปครับพี่ๆครับ แล้วก็พี่ๆอย่าลืมนะพี่นะเข้ามารับชมแล้วครับพี่ๆครับขอกำลังใจจากพี่ๆทุกๆท่านเลยพี่ๆครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยครับพี่ๆครับแล้วก็อย่าลืมพี่ๆครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์พี่ๆว่าเฮงดีพระบ้านมีการลงคลิปใหม่แล้วครับพี่ๆครับจะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้กันเนาะพี่เนาะฝากไว้ด้วยจริงๆครับพี่ๆครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ๆครับสำคัญมากๆเลยครับพี่ๆครับแต่ว่าถ้าพี่ๆกดติดตามไม่ได้กดติดตามไม่เป็นไม่เป็นไรนะพี่นะน้องลงคลิปทุกๆวันพี่ๆครับตี 5และ4โมงเย็นของทุกๆวันเรามีนัดกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆครับวันนี้พี่ๆลองดูภาพประมาณนี้ครับพี่ๆครับ41รายการพี่ๆราคาวันนี้หลักร้อยล้วนๆเลยครับพี่ๆครับหลักร้อยล้วนๆเลยพี่ๆราคาวันนี้เอามาแบ่งปันไม่ได้แพงสำหรับเย็นๆวันเสาร์แบบนี้เอามาแบ่งปันไม่ได้แพงนะพี่เนาะฝากไว้ด้วยครับพี่ๆครับแล้วต้องขอประทานอภัยพี่ๆด้วยเนาะพี่เนาะในคลิปนี้ครับพี่ๆครับในคลิปนี้ครับพี่ๆ EP เย็นวันเสาร์แบบนี้นะพี่เนาะเย็นวันเสาร์คลิปวันอาทิตย์แล้วก็คลิปวันจันทร์พี่ๆครับน้องขออนุญาตรวบรวมส่งในวันอังคารนะครับพี่ครับเพราะว่าพอดีน้องเดินทางมาต่างจังหวัดครับพี่ๆขออภัยพี่ๆอย่างสูงเลยครับพี่ๆครับขออภัยจริงๆนะพี่เนาะเอาลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับนะถ้าพี่ๆไม่สะดวกไม่เป็นไรนะพี่นะยังไงก็น้องกลับไปประจำการที่เดิมที่กลับไปถึงบ้านนะพี่ๆวันอังคารนะพี่เนาะเราก็มาเจอกันทุกๆวันเลยพี่ๆครับน้องทำคลิปไว้ทุกๆวันเลยพี่ๆมีคลิปทุกๆวันนะพี่นะไม่ได้หายไปไหนครับพี่ๆครับฝากไว้ด้วยนะพี่เนาะอย่าหนีกันนะพี่ๆนะน้องมีคลิปให้พี่ดูทุกๆวันเลยพี่ๆเหมือนเดิมตี 5และ4โมงเย็นนะครับพี่ๆครับเอ้าแล้ววันนี้พี่ๆเรามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับเย็นๆแบบนี้ครับพี่ๆครับสำหรับเย็นๆแบบนี้นะพี่น้องไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆครับน้องขออนุญาตเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆกรุวัดกระชายพี่ๆครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ตัดแบ่งพิมพ์เขาเรียกว่า ปางมารวิชัยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ครับนี่มารวิชัยสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ครับเนี่ยลงรักปิดทองนะพี่น้องลงรักปิดทองแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีพิมพ์ตัดแบ่งกรุวัดกระชายหรือว่ากูวัดกระชายนะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่ครับสวยดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่2พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับนี่พระผงสุพรรณพี่ๆองค์นี้เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยเลยแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่ได้ความเก่าได้ความสวยงามดีแล้วผมบอกได้เลยว่ารายละเอียดติดคมชัดดีนะพี่น้องหน้าแก่ครับพี่ครับแบบนี้หน้าแก่เก่าๆคลาสสิกดีลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังแบบนี้ครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยแบบนี้เอา300 บาท ราคาวันนี้บอกได้เลยว่ามาแบ่งปันไม่ได้แพงนะพี่นะลองดูครับพี่ๆครับถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปเลยนะพี่เนาะรายการต่อมาพี่ๆครับรายการที่3พี่ๆนี่เลยพี่ๆครับสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีเป็นพระเนื้อผงเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าดีและสวยงามดีครับพี่ๆครับแน่นจริงๆพี่ๆอัดแน่นเด็บแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่สมเด็จแหวกม่าน หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่4ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อปานแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อปานก็สวยนะพี่เนาะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคครับพี่ๆครับแบบนี้ขี่คุดพี่ๆครับขี่คุดแบบนี้ลองดูครับพี่ๆผิวพรรณเดิมๆมีพอให้เราเห็นนะพี่นะแบบนี้แต่ว่าตรงนี้ครับพี่ๆครับเนี่ยดูตรงที่เราจุดที่เราสัมผัสนะพี่เนาะเนื้อจะออกเข้มๆนิดนึงครับพี่ๆครับนี่ตรงนี้มีบัวเขาหลุดหายไปครับพี่ครับมีบัวเขาหลุดหายไปพี่ๆบัวกลม2ชั้นแบบนี้ครับพี่ครับบัวกลม2ชั้นแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่นะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับขี่คุดองค์นี้สวยงามดีพี่ๆพระบ้านๆเดิมๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับบ้านๆเดิมๆน้องได้มาแบบนี้ผงพุทธคุณเต็มๆครับพี่ครับต้องบอกว่าผงพุทธคุณเต็มๆแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่5ครับพี่ๆครับพระสมเด็จองค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันครับพี่ๆแบบนี้สวยจริงๆพี่ๆครับสวยจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีพระสมเด็จองค์นี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆครับเนี่ยน้องพี่เนาะสมเด็จ วัดระฆังน้องพี่เนาะแบบนี้ครับพี่วัดระฆังครับพี่ครับพิมพ์ทรงวัดระฆังแบบนี้เลยเก่าๆและสวยงามดีเกศทะลุซุ้มครับพี่ครับเกศทะลุซุ้มแบบนี้สวยๆน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเก่าดีสวยงามดีแล้วส่องแบบเพลินๆพี่ครับส่องได้เพลินๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ส่องได้แบบเพลินตาเพลินใจครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามเข้มขลังดีน่าใช้ดีครับพี่ครับพระสมเด็จแบบนี้เอา400 บาท รายการต่อมารายการที่6ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูแบบนี้เนื้อผงผสมว่านพี่ๆครับเดี๋ยวบุหน้าเงินนะพี่เนาะบุหน้าเงินแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆเดี๋ยวดูเนื้อผงผสมว่านมีตลับให้1ใบครับพี่ๆครับแบบนี้เนื้อผงผสมว่านบุหน้าเงินเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้มีความน่าใช้ดีมีความเข้มขลังดีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูสวยๆน่าใช้ดีเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่7ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆโอ้โหนี่เนื้อผงน้ำมันองค์นี้ผมชอบมากๆเลยครับพี่ๆครับแก่ค่อนข้างออกแก่น้ำมันนิดๆน้องพี่น้องแบบนี้เก่าๆเดิมๆบ้านๆครับพี่ๆครับแบบนี้พระสมเด็จหลวงพ่อกล้วยชุตินทโรครับพี่ครับแบบนี้หลังยันนะพี่ๆลองดูนี่หลังยันแบบนี้ครับพี่ครับหลังยันแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีน้องได้มาแบบนี้นะพี่นะสวยงามดีครับพี่ๆครับมีรอยลั่นๆนิดนึงนะพี่เนาะมีรอยลั่นๆนิดนึงครับพี่ครับแบบนี้เก่าดีและสวยงามดีครับพี่ๆครับเนี่ยผงน้ำมันแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีมวลสารเต็มๆพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่8พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆนี่พระสมเด็จแบบนี้ครับพี่ๆครับพระสมเด็จฐานยันพี่ๆครับแบบนี้พระสมเด็จฐานยันถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น อะไรนะพี่นะ เจ้าคุณนอหรือเปล่าครับพี่ครับแบบนี้นะพี่นะผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวนะขออนุญาตนิดนึงครับพี่ๆครับ ต่อไปครับพี่ๆครับหลวงพ่อเอียพี่ครับหลวงพ่อเอียพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อเอียนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีพี่ๆฐานยันนะโมพุทธายะแบบนี้หลวงพ่อเอียพี่ๆครับเนี่ยยันแบบนี้นะพี่น้องใช่เลยครับพี่ๆครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีแบบนี้เนื้อผงครับพี่ครับสวยดีแบบนี้นะพี่น้องนี่ฐานยันนะโมพุทธายะสวยดีเอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่9พี่ๆลองดูได้เลยเหรียญนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อหอมพี่ๆครับหลวงพ่อหอมวัดชักหมากสวยดีเนื้อทองแดงครับพี่ครับมีผิวไฟเดิมๆเกาะติดตามซอกตามมุมครับพี่ๆครับแบบนี้อยู่ในเกณฑ์น่ารักและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับหลวงพ่อหอมวัดชากหมากแบบนี้วัดเลไลป่าเลไลครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วพี่เนาะ2498แบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆนี่ดูผิวไฟมีเดิมๆอยู่บ้างครับพี่ครับแบบนี้สวยงามดีโดยรวมสวยงามดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400 บาทพี่ๆขออภัยพี่ๆ เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะเกือบแล้วพี่ๆครับเกือบแล้วถ้า3นี่เรียบร้อยเลยครับพี่ๆครับถ้า3นี่หงายท้องเลยนะพี่นะขออภัยจริงๆครับพี่ครับเอา400นะครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆครับรายการที่10พี่ๆนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเหรียญมหาราบครับพี่ครับแบบนี้เนาะพี่เนาะเหรียญมหาราบหลวงพ่อพรหมแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับกระไหล่ทองทองแดงกระไหล่ทองสวยงามดีตัวหนังสือสวยงามและคมชัดดีครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่ๆเหรียญมหาลาภเนาะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีหมายเลข5นี่ก็คือพิธีเสาห้าครับพี่ๆครับเนี่ยเหรียญมหาราบปี2516แบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้เหรียญกลมๆกำลังน่ารักดีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีเอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับเหรียญพระพุทธชินราชพี่ๆแบบนี้น่ารักดีนะพี่เนาะเนื้อทองแดงเก่าๆครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พระพุทธชินราชแบบนี้ครับพี่ๆครับนทจกก็คือนาถาจารุปกรณ์นี่คือลง เขาเรียกอะไรพี่ลงปั๊มเนาะพี่เนาะลงปั๊มครับพี่ครับแบบนี้ที่ระลึกที่ได้มานมัสการณเมืองพิษณุโลกแบบนี้หลังหนังสือ3แถวครับพี่ครับองค์นี้จะเป็นหนังสือ3แถวนะพี่เนาะเขาจะมี2บล็อกครับพี่ครับจะมีหนังสือ5แถวกับหนังสือ3แถวพี่ๆแบบนี้ลองดูอย่างนี้ก็น่าใช้แล้วครับพี่ครับอย่างนี้ก็น่าใช้แล้วพี่คลาสสิกดีเนื้อทองแดงแบบนี้เอา400 บาท เหรียญพระพุทธชินราชแบบนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ครับน่าใช้ดีพี่ครับเก่าๆและสวยงามดีรายละเอียดโดยรวมยังเต็มๆอยู่ครับพี่ครับแบบนี้เอา400นะพี่นะรายการต่อมาพี่ๆครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมครับพี่ๆครับแบบนี้สวยไหมครับพี่ครับโดนใจหรือเปล่าพี่ๆอย่างเงี้ยโอ้โหสุดจริงๆนะพี่เนาะบอกเลยว่าสุดจริงๆครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมครับพี่ครับแบบนี้ต่อโค้ด3จุดเลยครับพี่ๆครับต่อโค้ด1จุด2จุด3จุดแบบนี้เสมาหลวงปู่ทิมลงยาสวยๆลงยาจีวรสีส้มแบบนี้นะพี่เนาะแล้วก็มีขอบนะพี่ครับขอบเสมาเป็นสีน้ำเงินแบบนี้งดงามดีครับพี่ๆครับต้องบอกว่างดงามดีเลยทีเดียวครับพี่ๆแบบนี้หลังยันถือว่าคมชัดลึกดีครับพี่ครับหลังยันถือว่าคมชัดลึกดีที่ระลึกฉลองอายุครบ8รอบพระครูภาวนาภิรัตน์หรือว่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองแบบนี้ครับพี่ๆครับปี218น่ารักน่าใช้ดีเนื้ออัปปาก้าลงยาแบบนี้สวยงามดีมาพร้อมตลับ1ใบเอา600 บาท แบบนี้เอา600 บาทครับพี่ๆครับไม่แพงพี่ๆลองดูนะพี่เนาะไม่แพงครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการที่13ครับพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยโอ้โหเต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองแล้วองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าสวยมากๆครับพี่ๆครับสวยจริงๆพี่ๆอยากให้ลองดูครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามยันติดคมชัดดีครับพี่ๆครับเลี่ยมเดิมๆพี่ๆน้องได้มาบ้านๆแบบนี้เลี่ยมเก่าๆเลี่ยมเดิมๆได้มาอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับสวยมากๆเลยพี่ๆนี่ดูเนาะพี่เนาะแบบเนี้ยโอ้โหสวยจริงๆพี่ๆบอกได้เลยว่าสวยจริงๆครับพี่ครับแบบเนี้ยแม่สวยงามจริงๆแบบนี้ครับพี่ครับเหรียญปลดหนี้พี่ๆครับเต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองสวยงามดีแล้วเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูครับพี่ๆครับน้องลงกล้องให้ดูพี่ๆลองดูเนี่ยโอ้โหสวยงามขนาดนี้ครับพี่ๆครับสวยงามขนาดนี้เต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูเนาะพี่เนาะเต่าปลดหนี้ชื่อดีๆแบบนี้ครับพี่ครับผิวไฟเดิมๆมีให้เราเห็นครับพี่ๆครับแบบนี้ตัวอักขระตัวยันสวยงามและคมชัดดีครับพี่ครับตัวอักขระตัวยันสวยงามและคมชัดดีแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่นะสวยๆคมๆเอาไป500 บาท เลี่ยมเก่าๆเดิมๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูน้องพี่น้องเอา500ครับพี่ๆรายการต่อมารายการที่14ครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อทองไหมครับเหรียญพระพุทธชินราชหลวงพ่อทองวัดดอนสะท้อนแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆแบบนี้นี่เลยนี่นะพี่เนาะน่าจะเป็นทองแดงชุบนิกเกิลหรือเปล่าครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่นะสวยงามดีหลังยันแบบนี้ครับพี่ครับหลังยันแบบนี้สวยๆเล็กๆกำลังน่ารักและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อทองวัดดอนสะท้อนพี่ๆครับเหรียญพระพุทธชินราชหลวงพ่อทองวัดดอนสะท้อนสวยงามดีเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูเหรียญนี้ก็สวยนะพี่นะนี่ถวายภัตตาหารนะพี่น้องแบบนี้ใช่ด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้ถวายภัตตาหารเนื้อทองแดงกระไหลทองครับพี่ครับทองแดงกระไหลทองพระมงคลเทพมุนีหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีกระไหลทองแน่นๆเลยครับพี่ครับกระไหลทองเต็มเปี้ยครับพี่ครับแบบนี้ที่ระลึกในการถวายภัตตาหารแบบนี้ครับพี่ๆครับวัดปากน้ำภาษีเจริญ ธนบุรีแบบนี้สวยงามดีกรุงเทพมหานครเนาะพี่เนาะเก่าๆและสวยงามดีกระไหลทองนี่ถือว่ายังเต็มดีอยู่เนาะพี่เนาะยังเต็มดีอยู่ครับพี่ครับแบบนี้สวยงามดีแบบนี้เอาไป400 บาท ราคานี้ครับพี่ๆครับขอบพระคุณพี่ๆหลายๆท่านเลยพี่ๆครับโอ้โหดูพี่ๆขอบพระคุณพี่ๆหลายๆท่านเลยเนาะพี่เนาะที่สอบถามกันมาครับพี่ๆครับแล้วยังให้ความเป็นห่วงด้วยครับพี่ๆก็บอกว่าเดินทางปลอดภัยขอบพระคุณพี่ๆจริงๆครับพี่ๆครับนี่แล้วก็ต้องขออภัยนะพี่เนาะน้องขออนุญาตรวบรวมส่งนะพี่นะส่งวันอังคารเลยทีเดียวนะพี่เนาะขออภัยจริงๆครับพี่ๆครับขออภัยในความไม่สะดวกด้วยครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ครับแบบนี้หลวงปู่นายวัดบ้านแจ้งแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีเหรียญจตุรพิธพรชัยหลวงปู่นายวัดบ้านแจ้งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแบบนี้ครับพี่ครับสวยงามดีครับพี่ๆนี่ดูทองแดงรมดำสวยๆน่าใช้ดีแบบนี้ครับพี่ครับนี่เนาะพี่เนาะอาจจะมีผิวเปิดๆไปบ้างครับพี่ๆครับแบบนี้แต่โดยรวมดูสวยงามและมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเหรียญจตุรพิธพรชัยแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่สุพรรณบุรีแบบนี้เผื่อท่านพี่ๆท่านใดชอบนะพี่นะแบบนี้เอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระร่วงนั่งหูยานลพบุรีครับพี่ๆครับแบบนี้รายการที่17พี่ๆพระร่วงนั่งหูยานลพบุรีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีเป็นเนื้อตะกั่วเนาะพี่เนาะเป็นคล้ายๆชินตะกั่วแหละครับพี่ๆครับแบบนี้แล้วก็เปียกทองครับพี่ๆเปียกทองแล้วก็มีการบรรจุกรุแบบนี้ครับพี่ๆครับ มีคราบดินเกาะติดตามซอกตามมุมผิวแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีพระร่วงนั่งหูยานลพบุรีแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าดีและสวยงามดีแบบนี้ลองดูด้วยเนาะน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเรียบพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้สวยๆสวยดีแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมารายการที่18ครับพี่ๆครับรายการที่18พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆนี่สวยนะครับพี่ๆครับแบบนี้ยักษ์วัดละมุดครับพี่ครับแบบนี้ยักษ์วัดละมุดครับพี่ๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะได้ความเก่าได้ความสวยงามดีแบบนี้ตะกั่วเก่ากึกเลยครับพี่ๆครับตะกั่วเก่ากึกแบบนี้เลยพี่ๆสายเหนียวให้เมืองกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยาแบบนี้ลองดูนะพี่นะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบพระองค์นี้ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะพี่น้องต้องบอกว่าค่อนข้างใหญ่นิดนึงครับพี่ๆครับแบบนี้เอาไป300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่19พี่ๆลองดูได้เลยนี่จอบใหญ่ครับพี่ครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินพี่ๆเขาบอกว่ามีจอบไม่มีจนแล้วพี่ลองดูอย่างเงี้ยครับพี่ครับเนื้อหาเก่าๆแบบเนี้ยสวยงามจริงๆครับพี่ๆครับต้องบอกว่าเก่าดีและสวยงามดีเข้มขลังมากๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะนี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานแบบนี้เลี่ยมกันน้ำเอ้ยไม่ใช่เลี่ยมกันน้ำสิพี่ๆเลี่ยมแบบเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้คลาสสิกดีเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับหลวงพ่อโสธรพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อโสธรเก่าๆและสวยงามดีเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อโลหะแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้รมดำนะพี่น้องหรือว่าถ้าเป็นสำริดก็สำริดกับดำประมาณนั้นนะครับพี่ๆแบบนี้หลวงพ่อโสธรจุ่มสีด้วยสีแดงแบบนี้ครับพี่ครับจุ่มสีด้วยสีแดงแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่นะเก่าๆสวยงามดีมีความน่าใช้ดีแบบนี้เอาไปแค่300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทครับพี่ๆครับไม่แพงนะพี่น้องบอกแล้ววันนี้เอามาแบ่งปันไม่ได้แพงครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆรายการที่21ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆโอ้โหเตารีดหลวงปู่ทวดแบบนี้ครับพี่ครับเตารีดแบบนี้หล่อเตารีดหลวงปู่ทวดนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีพี่ๆพิมพ์เตารีดหลวงปู่ทวดหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ๆครับได้ความเก่าด้วยความคลาสสิกดีพี่ๆหลวงปู่ทวดพี่ๆครับสุดยอดพระนิรันตรายของเมืองไทยครับพี่ๆพระเก่าๆเดิมๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับนี่เลยเก่าดีสวยดีเอา300 บาทเฮ้ยราคาแบบนี้พี่ๆครับไม่อยากจะเชื่อพี่ๆครับไม่อยากจะเชื่อนะพี่เนาะถือว่าให้เป็นของขวัญปลอบใจกับพี่ๆไปแล้วกันนะพี่เนาะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รอได้นะพี่นะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รอได้ครับพี่ครับน้องขออนุญาตส่งวันอังคารนะพี่นะราคานี้ให้เป็นของขวัญปลอบใจครับพี่ๆครับแบบนี้รายการต่อมาพี่ๆครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่พี่ๆรูปเหมือนหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ครับหล่อโบราณรูปเหมือนหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่ครับรูปหล่อร้อยองค์หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่แบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้พี่ๆเก่าดีคลาสสิกดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระพุทธชินราชหลวงพ่อเอ็มพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับพระพุทธชินราชหลวงพ่อเอ็มแบบนี้เนาะพี่น้องสุโขทัยพี่ๆครับแบบนี้นี่เลยเก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีผมชอบโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับเห็นโลหะแบบนี้แล้วผมบอกได้เลยว่าโอ้โหใจละลายทุกทีเลยพี่ๆดูความเก่านะพี่น้องแบบนี้พี่ๆครับนี่ความเก่าความแก่แบบนี้ครับพี่ครับโลหะเก่าๆโลหะผสมแบบนี้มีเสน่ห์ดีครับพี่ๆครับต้องบอกว่ามีเสน่ห์ดีครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆนี่เลยพี่ๆนี่ ด้านหลังจะเป็นปางลีลานะพี่น้องปางลีลาแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีพี่ๆหลวงพ่อเอมแบบนี้น้องพี่น้องสวยงามดีครับพี่ครับนี่หลวงพ่อเอมคลองโป่งแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่24ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่พระร่วงยืนพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆพระร่วงลางปืนครับพี่ครับแบบนี้สวยดีครับพี่ครับเนี่ยเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับพี่ครับเปียกทองแบบนี้นะพี่เนาะแล้วเหมือนจะเป็นการฝังกุแบบเดียวกันแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูได้เลยครับพี่ๆเก่าๆและสวยงามดีพระร่วงหลังลางปืนเนี่ยพี่ๆเป็นเนื้อชินตะกั่วแล้วครับเป็นการเปียกทองแล้วก็เหมือนมีคราบดินเกาะติดแบบนี้ก็น่าจะเป็นการบรรจุกรุน้องพี่น้องแบบนี้สวยดีครับพี่ครับสวยงามดีหลังลางปืนแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังลางปืนแบบนี้องค์ใหญ่เลยพี่นะองค์ใหญ่สุดๆเลยครับพี่ๆลองดูล้นมือเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูแล้วกันนะพี่น้องแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่25พี่ๆลองดูเป็นพระอุปคุตพี่ๆครับเล็กๆแบบนี้ครับพี่ๆครับพระอุปคุตเล็กๆแบบนี้พี่ๆนี่เลยพี่ๆครับวัดอนงนะพี่นะเมฆสิทธิ์ครับพี่ครับเมฆสิทธิ์วัดอนงแบบนี้ครับพี่ๆระบุไว้อย่างชัดเจนว่าวัดอนงแบบนี้นะพี่น้องหลังยันแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเป็นพระอุปคุตองค์เล็กๆแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆบ้านๆน้องได้มาแบบนี้เอา300 บาท รายการต่อมาพี่ๆพระปิดตาไม่ทราบที่ครับพี่ๆครับแบบนี้พระปิดตายันยุ่งองค์นี้สวยนะพี่นะองค์นี้บอกได้เลยว่าสวยจริงๆครับพี่ๆครับแบบนี้แต่เสียที่นะพี่น้องน้องก็พยายามหาที่แล้วพี่ๆผมบอกตามตรงเลยว่าพระกริ่งนะพี่น้องพระกริ่งพระปิดตานะครับพี่ๆครับถ้าไม่ชัดเจนจริงๆนะพี่ๆระบุที่ยากมากๆเลยครับพี่ๆครับมีความใกล้เคียงกันมากๆเลยครับพี่ๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเป็นเนื้อเมกสิทธิ์เก่าๆสวยงามดีเขียวๆแบบนี้เลยครับพี่ๆครับ เก่าดีและสวยงามดีแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่นะเผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่นะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเมกสิทธิ์เขียวๆแบบนี้เก่าดีสวยดีเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่27ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆเม็ดแตงหลวงปู่ทวดครับพี่ครับแบบนี้เม็ดแตงหลวงปู่ทวดพี่ๆครับน่ารักดีครับพี่ๆปี2508พี่ๆครับนี่ใส่กรอบมาให้เรียบร้อยพี่ๆลองดูแบบนี้หลวงพ่อทวดวัดช้างให้สวยงามดีเป็นเนื้ออัปปาก้าครับพี่ๆครับนี่ด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือว่าจันทิมแบบนี้ครับพี่ๆครับใส่กรอบมาให้เรียบร้อยเลี่ยมกันน้ำใส่กรอบให้เรียบร้อยแบบนี้เอา500 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่28พี่ๆลองดูนี่จอบเล็กครับพี่ครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินพี่ๆครับแบบเนี้ยมีจอบไม่มีจนแล้วพี่ลองดูความเก่าความสวยขนาดนี้ครับพี่ๆครับความเก่าความสวยขนาดนี้หลวงพ่อเงินพี่ๆครับจอบวัดบางคลานพี่ๆลองดูโลหะแบบนี้พี่ๆเห็นทีเดียวแล้วผมบอกได้เลยว่าอย่างนี้ครับพี่ๆครับต้องเอามาก่อนแล้วพี่ๆอย่างนี้แล้วพี่น้องเก่าจริงๆพี่ๆโลหะเขาเก่าจัดๆเลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูได้เลยพี่ๆความเก่าของโลหะแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หูปิงปิ้นปิ้นแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูได้เลยน่าใช้มากๆพี่ๆครับองค์นี้บอกตามตรงเลยว่าน่าใช้มากๆครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูเอา400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับหลวงพ่อทองวัดราชโยธาพี่ๆรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อทองวัดราชโยธาแบบนี้ครับพี่ๆครับรุ่นหนึ่งพี่ๆครับรุ่นหนึ่งแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีพี่ๆหลวงปู่ทองวัดราชโยธาแบบนี้รุ่นหนึ่งเห็นไหมครับพี่ครับรุ่นหนึ่งแบบนี้นะพี่เนาะเก่าๆและสวยงามดีบรรจุกริ่งนะพี่นะองค์นี้บรรจุกริ่งครับพี่ครับแต่ว่าเดี๋ยวนะ ดังนิดเดียวครับพี่ดังนิดเดียวพี่ๆแบบดังนิดน้อยมากๆเลยครับพี่ๆครับต้องแบบเขย่าข้างๆหูถึงจะได้ยินน้องพี่น้องแบบนี้เอา300รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่30ครับพี่ครับรายการที่30พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีพี่ๆนี่เลยครับพี่ครับรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ครับศิษย์เอกเลยครับพี่ครับศิษย์เอกหลวงพ่อเดิมพี่ๆครับแบบนี้หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วครับพี่ครับแบบนี้จังหวัดนครสวรรค์พี่ๆเก่าๆและสวยงามดีระบุไว้อย่างชัดเจนว่าหลวงพ่อกันแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเดิมๆน้องได้มาแบบนี้พี่ๆลองดูได้ชอบกันไหมครับพี่ๆครับแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ๆครับคลาสสิกดีน้องพี่น้องแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อกันแบบนี้ครับพี่ๆครับมีความเก่ามีความสวยงามดีลองดูครับพี่ๆครับเอา300 บาท ใต้ฐานแบบนี้นะพี่นะใต้ฐานมีรอยจานด้วยเหรอพี่ๆโอ้ไม่เห็นพี่ๆครับไม่เห็นถ้าเห็นนะพี่ๆนะเอาขึ้น400ดีกว่านะพี่เนาะนี่ถ้าเห็นรอยจานพิ้วๆแบบนี้นะพี่นะขึ้น400ดีกว่าพี่ๆครับแต่ว่าในนี้บอกราคาไปแล้วว่า300ก็คือ300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาพี่ๆครับรายการที่31พี่ๆลองดูนี่โอ้โหหลวงพ่อเงินพี่ๆครับแบบนี้องค์นี้ก็สวยนะพี่นะถึงแม้จะผ่านการใช้งานมาแต่ว่ายังดูน่ารักและน่าใช้ดีครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีครับพี่ๆอย่างนี้ครับพี่ๆครับโอ้โหเก่าๆและสวยงามดีเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้เลยครับพี่ครับตาหมวกแคปจมูกชมพู่มีรอยยิ้มหน่อยๆแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่ๆแบบนี้เลยคลาสสิกมากครับพี่ๆครับต้องบอกว่าคลาสสิกมากๆเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่นะเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ช่อแบบนี้นะพี่เนาะช่อฉนวนแบบนี้ครับพี่ๆครับช่อฉนวนแบบนี้คลาสสิกดีเอาไป400 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่32พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆสวยงามดีแบบนี้ครับจอบพี่เนาะจอบหลวงพ่อเงินพี่ๆแต่ว่าไม่ทราบวัดนะพี่นะแบบนี้สีทองอร่ามดีเขาน่าจะเป็นการชุบทองนะพี่ๆเนาะผมว่าน่าจะเป็นการชุบทองมากกว่าครับพี่ครับแบบนี้ลองดูพี่ๆน่าจะเป็นเหรียญหล่อนี่แหละครับพี่ครับเหรียญหล่อแต่ว่าไม่ทราบวัดครับพี่ครับแบบนี้แล้วก็มีการชุบทองมีตลับให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ครับแบบนี้ลองดูเอาไป300 บาท รายการต่อมารายการที่33ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูนี่โอ้โหปกครับพี่ครับปกหลวงปู่โต๊ะพี่ครับปกหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้เป็นเนื้อทองแดงนะพี่เนาะเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับดูรายละเอียดติดคมชัดดีพี่ๆระบุไว้อย่างชัดเจนว่าหลวงปู่โต๊ะแบบนี้แล้วก็มีตัวยันนะแบบนี้นะพี่เนาะนี่เนื้อทองแดงผิวพรรณเดิมๆสวยงามดีครับพี่ๆครับใหม่มาพร้อมตลับ1ใบแบบนี้พี่ๆสามารถเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆครับเอาไป500 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่34พี่ๆลองดูนี่ลูกเป็นเม็ดกระดุมเนาะพี่น้องเป็นเม็ดกระดุมครับพี่ครับแบบนี้หลวงพ่อทับวัดอนงพี่ๆหลวงพ่อทับวัดอนงแบบนี้ครับพี่ครับดูรอยจานชัดเจนดีครับพี่ครับนี่สีเขียวปีกแมงทับแบบนี้ครับพี่ครับ เขียวเขียวแบบนี้ลองดูครับพี่ครับเก่าๆและสวยงามดีพี่ๆเมฆสิทธิ์แบบนี้ครับพี่ครับเมฆสิทธิ์แบบนี้เขียวๆเลยครับพี่ครับทองคำเขียวแห่งวัดอนงแบบนี้มีความสวยงามมีความน่าใช้ดีครับพี่ๆครับเป็นเม็ดกระดุมเนาะพี่เนาะต้องบอกก่อนว่าเป็นเม็ดกระดุมนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ครับไม่ใช่เป็นเม็ดกลมนะพี่ครับเป็นเม็ดลีๆแบบนี้ลองดูนะพี่นะเอา300 บาท รายการต่อมารายการที่35ครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆพระปิตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยดีครับพี่ๆเลี่ยมเลนมาเรียบร้อยเลยครับพี่ครับเลี่ยมเลนมาหนาๆแบบนี้พี่ๆเลี่ยมมากี่ชั้นเลยครับพี่ๆลองดูแล้วกันเนาะพี่เนาะแค่ค่าเลี่ยมเลนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแค่นี้ก็แพงแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าๆและสวยงามดีแบบนี้ลองดูนะพี่นะนี่หลังยันตรีแบบนี้ครับพี่ครับหลังยันตรีแบบนี้พี่ๆวัดประดู่ฉิมพลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีแบบนี้หลังยันตรีสวยงามครับพี่ๆครับแบบนี้เก่าๆและสวยงามดีนิ้วมือผมดูว่าก็ติดคมชัดดีนะพี่นะแบบนี้ครับพี่ครับนี่นิ้วมือติดคมชัดดีพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ครับผมไม่มั่นใจว่ารุ่นไหนนะพี่นะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับเอาไป400บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่36ครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ครับล็อกเก็ตหลวงพ่อกล้วยชุตินทโรแบบนี้ครับพี่ๆครับล็อกเก็ตหลวงพ่อกล้วยชุตินทโรครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เลยล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยแบบนี้เลี่ยมจับขอบเดิมๆแล้วก็ปิดฝาหลังมาเนาะพี่ๆเนาะปิดฝาหลังมาแบบนี้ครับพี่ครับนี่เลยสวยดีแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมารายการที่37ครับพี่ๆครับ รายการที่37ครับพี่ๆครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่เลยพี่ๆครับแหวนหลวงปู่ดูครับพี่ครับแหวนพระพุทธหลวงปู่ดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีนี่เลยพี่ๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ครับวสกก็คือวัดสแกเนาะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ๆครับปี2519พี่ครับต่อโค้ชชอช้างแบบนี้ครับพี่ๆณซ่อนถังแล้วมีรอยจานทั้งสองด้านเลยครับพี่ๆครับแบบนี้รอยจานนะพี่น้องใต้ท้องแหวนแบบนี้ครับพี่ๆครับลองดูใส่ดูพี่ๆใส่ได้นะพี่นะใส่ได้ครับพี่ครับแบบนี้อาจจะคับๆนิดนึงเนาะพี่น้องน่าจะอยู่ประมาณไซส์10หรือไซส์11ประมาณนี้ครับพี่ๆครับใส่ได้พี่ๆครับอาจจะคับๆนิดนึงพี่ๆน่าจะอยู่ประมาณไซส์10หรือเปล่าครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีใส่แล้วสวยครับพี่ครับใส่แล้วสวยเลยพี่ๆลองดูแบบนี้หลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่ๆครับแหวนพระพุทธหลวงปู่ดูแบบนี้สวยงามครับพี่ครับนี่ใส่แล้วเท่สวยเลยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่นะผมลืมไปแล้วครับพี่ๆครับเขาบอกว่ามีวิธีการใส่อยู่นะพี่นะใส่นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยอย่างเงี้ยครับพี่ครับมีความหมายไม่เหมือนกันครับพี่ๆต้องไปหาก่อนพี่ๆผมจำไม่ได้ละผมเคยอ่านเจออยู่นะพี่เนาะเดี๋ยวยังไงถ้ามีข้อมูลแล้วเดี๋ยวผมเอามาให้นำเสนอให้ดูใหม่ครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับรายการที่38พี่ๆลองดูนี่เลยครับพี่ๆครับตะกั่วลองพิมพ์นะพี่เนาะเป็นตะกั่วลองพิมพ์ครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูนี่ชอบมากๆเลยพี่ๆเพิ่งได้มาพี่ครับเพิ่งได้มาเมื่อวันพฤหัสนี่เองครับพี่ๆครับแบบนี้จะเป็นพระ ปางหน้าปกพี่ครับปกใบมะขามหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับพี่ครับแบบนี้สวยดีนะพี่นะผมให้ไปเลยพี่ๆคู่นี้เลยพี่ครับยกคู่ให้เลยครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องนี่เก่าๆสวยงามดีเป็นตะกั่วลองพิมพ์นะพี่นะเป็นตะกั่วลองพิมพ์ครับพี่ๆครับแบบนี้ดูพี่ๆเก่ากึกเลยพี่ๆตะกั่วลองพิมพ์แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่แต่ว่าด้านหลังมีรอยจานนะพี่นะนี่ครับพี่ครับมีรอยจานหลวงปู่เลยพี่ๆแบบนี้ครับพี่ครับสวยงามดีครับพี่ครับนี่ตะกั่วลองพิมพ์แบบนี้ครับพี่ๆครับนี่รอยจานมีพี่ๆมีรอยจานไม่ต้องห่วงเลยครับพี่ครับนี่รอยจานเต็มๆแบบนี้ครับพี่ครับแบบนี้สวยงามดีครับพี่ครับสวยงามดีพี่ๆเป็นเขาเรียกว่าปกใบมะขามนะพี่เนาะปกใบมะขามหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับพี่ครับแบบนี้เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ครับเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่เนาะอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเอาไปคู่นี้เอา300บาท300 บาทเอาไปเลย2องค์ครับพี่ครับแบบนี้ตะกั่วลองพิมพ์พี่ๆไม่แพงครับพี่ครับรายการต่อมารายการที่39พี่ๆนี่เลยครับพี่ครับนี่โอ้โห อย่างนี้ครับพี่ครับหนังอย่างนี้ครับพี่ครับแผ่นหนังแบบนี้เอารอยจานนะพี่เนาะรอยจานแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงพ่ออูพี่ครับหลวงพ่ออูวัดโพธิ์ทะเลพี่ๆครับแบบเนี้ยสวยงามดีครับพี่ๆครับแผ่นหนังเก่าๆแบบนี้แผ่นหนังสอเสือเราไม่ต้องแผ่นหนังสอแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมีร่องรอยการจานแบบนี้ครับมีร่องรอยการจานแบบนี้พี่ๆลองดูได้เลยอย่างนี้ครับพี่ครับเก่าๆและสวยดีครับพี่ครับเก่าๆและสวยดีแบบนี้ครับพี่ครับหลวงพ่ออูวัดโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะนี่ครับพี่ครับเสือกระโดดไปแล้วพี่เสือกระโดดไปแล้วครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้นะพี่เนาะลองดูเอาไป500 บาท รายการต่อมาครับพี่ๆครับอันนี้ผมต้องเรียนตามตรงว่าน้องไม่รู้จริงๆพี่ๆครับแบบนี้นะพี่เนาะไม่มั่นใจว่าเป็นเขาเรียกเป็นหินหรือเป็นหยกพี่ๆครับแต่ในใจเนี่ยพี่ๆผมคิดว่าน่าจะเป็นหินหรือเปล่าครับน่าจะเป็นหินหรือเปล่านะพี่เนาะหยกเขาอาจจะต้องใสกว่านี้หรือเปล่าอันเนี้ยด้วยความที่น้องไม่รู้จริงๆนะพี่นะอันนี้ขออภัยจริงๆครับพี่ครับน้องไม่รู้จริงๆครับพี่ๆแต่ว่าเนี่ยส่องเขาก็ทะลุอยู่นะพี่นะน้องพี่เนาะส่องก็ยังดูทะลุอยู่ครับพี่ครับแบบนี้พี่ๆลองดูเนี่ยมีรอยใสๆอยู่ครับพี่ครับแต่อันเนี้ยเขาอยู่ในเลี่ยมอยู่ด้วยนะพี่นะเขาอยู่ในเลี่ยมพลาสติกด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเนี่ยส่องก็รู้สึกว่าเนี่ยพี่ลองดูเนี่ยเห็นไหมครับพี่เขาจะมองทะลุได้อยู่ครับพี่ครับแบบนี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใสมากแบบเหมือนอย่างที่เคยเจอมาเนาะพี่เนาะพี่เนาะน้องตีว่าไม่รู้ที่แล้วกันพี่ครับไม่รู้แล้วกันว่าเป็นหยกหรือเป็นหินแบบนี้ครับพี่ครับสวยดีพี่ๆสวยงามดีแล้วเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้ครับพี่ครับเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้เอา400 บาท สวยนะพี่นะแบบนี้เอา400 บาทครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆรายการต่อมารายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆครับรายการที่41พี่ๆลองดูแบบนี้นี่เลยพี่ๆครับมาเป็นชุดแบบนี้ครับพี่ครับมาเป็นชุดแบบนี้ครับพี่ๆลองดูนะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆหลวงพ่อเดิมครับพี่ครับแบบนี้มีรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมเป็นเนื้อทองเหลืองเนาะพี่เนาะแล้วก็มีมีดหมอไซส์ปากกาแบบนี้ด้วยครับพี่ๆครับแบบนี้สวยงามดี สักมีรอยจานนะโมพุทธายะแบบนี้ครับพี่ครับทั้งสองด้านเลยครับพี่ๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับลองดูได้เลยพี่ๆนี่รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมสวยๆแบบนี้ครับพี่ครับรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆแล้วก็มีนี่เลยครับพี่ครับนี่สวยงามดีแบบนี้มีดปากกานะพี่น้องมีดปากกาหลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับพี่ครับมีดปากกาหลวงพ่อเดิมแบบนี้มาอยู่ในเซตเดียวกันเลยครับพี่ครับเลี่ยมมาเลยเลี่ยมมาเป็นชุดเดียวกันแบบนี้เลยพี่ๆลองดูแบบนี้เผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่นะเดี๋ยวน้องขออนุญาตส่องให้ดูก่อนพี่ๆครับส่องให้ดูก่อนดีกว่านะพี่น้องเนี่ยเนื้อทองเหลืองแบบนี้ครับพี่ครับเนื้อทองเหลืองแบบนี้เลยหลวงพ่อเดิมครับพี่ครับแบบนี้นี่สวยงามดีครับพี่ครับหลวงพ่อเดิมแบบนี้สวยงามดีเผื่อถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอาไป600 บาท แบบนี้เอา600 บาทครับพี่ๆครับ สัญญาณกิ่งรัวๆครับพี่ครับแสดงว่าวันนี้คลิป EP 986 ครับพี่ครับน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆครับลองดูนะพี่น้องชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องคนนี้ได้เลยครับพี่ๆครับยินดีที่จะให้บริการนะพี่นะวันนี้ครบถ้วนแล้วต้องเรียนพี่ๆอีกหนึ่งครั้งนะพี่เนาะกราบเรียนพี่ๆอีกหนึ่งครั้งครับพี่ๆครับว่าพอดีว่าช่วงนี้ครับพี่ครับเนี่ยวันนี้พี่ๆตอนนี้น้องก็อยู่ที่เชียงใหม่แล้วครับพี่ๆครับ ต้องขออภัยพี่ๆน้องพี่เนาะถ้าพี่ๆท่านใดปิดพระตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปพี่ๆครับจนถึงวันจันทร์พี่ๆครับน้องขออนุญาตส่งวันอังคารนะครับพี่ๆขออภัยในความไม่สะดวกด้วยครับพี่ๆครับยังไงขออภัยจริงๆนะพี่น้องนี่พี่ๆครับแล้วก็วันนี้พี่ๆครบถ้วนแล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดไป น้องให้ข้อมูลเรื่องใดผิดพลาดไปน้องต้องกราบขอประทานอภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะพี่นะ ก็วันนี้ขอให้พี่ๆทุกๆท่านมีแต่ความสุขครับพี่ครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาและที่สำคัญครับพี่ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่ๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันพี่ๆทุกๆวันพี่ๆครับน้องมาอยู่เชียงใหม่นะพี่ๆครับน้องมาเชียงใหม่มาทำธุระที่เชียงใหม่แล้วก็มาเหมาพระด้วยครับพี่ๆครับ น้องทำคลิปไว้ให้พี่ๆดูทุกๆวันนะพี่นะเรามาเจอกันได้ทุกๆวันเหมือนเช่นเคยพี่ๆตี 5และ4 โมงเย็นของทุกๆวัน เรามีนัดกันที่นี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ